สามีบอกเลิกเราแล้วก็ไปกินไปนอนที่อื่นแต่กลับมามีอะไรกับเราควรทำยังไงดีคะเราก็ไม่ได้อยากเลิกค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้าง ไอการแก้ปัญหาแฟนเหยียบเรือสองแคมเนี่ยนะครับจับปลาสองมือเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า คนประเภทนี้จะหยุดเจ้าชู้และกลับมาโฟกัสคุณเนี่ย ด้วยกฎของอะไรบ้างครับหนึ่งครับปัญหาของคุณเนี่ยคือคุณมีตำแหน่ง ทางความคิด ที่ต่ำกว่าครับแค่ตรงนี้เนี่ยโอกาสชนะแทบที่จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับเพราะอะไรครับ เพราะปัญหาคือคุณไม่ได้อยากเลิกด้วยค่ะนี่วงเล็บคำนี้นะไม่ได้อยากเลิกด้วยค่ะ หมายความว่าคุณเต็มใจเป็นของตายตั้งแต่ในมุ้งครับโอกาสชนะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะความคิดของคุณไม่แข็งแรงครับ สองครับ คุณยอมครับ ยอมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเขา เขาไปกินที่นู่นเขามานอนที่นี่เขามามีอะไรกับหนูที่นั่นนะครับเขาไปกินที่โน่นเขามานอนที่นี่แล้วก็มามันวนเวียนแบบนี้ หมายความอะไรหมายความว่าปัญหานี้เนี่ยคุณยอมเขาใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พอคุณรู้สึกว่าเอ้ยหนูจะต้องกระด้างกระเดื่องบ้างเกิดอะไรขึ้นเขาไม่แคร์ครับ เมื่อเต็มใจจะเป็นของตายมาตั้งแต่แรกเขาเลยไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ความรู้สึกอะไร ในตัวคุณครับ สามครับปัญหาคือคุณยังคงรอคอยโฟกัสเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก process ที่คุณเห็นตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ใครครับปัญหาอยู่ที่ตัวเราครับ หนึ่งครับยอมเป็นของตายตั้งแต่แรก สองครับยอมเขาได้ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูคมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกเพราะความรู้สึกของคนเรามันเปราะบางครับ แต่สิ่งที่ครูคมมักเจอกันเลยครับเวลาเขายอมแฟนตรงนี้เขาจะหาเหตุผลครับ มาสนับสนุนความคิดตัวเองครับเช่นอ๋อเนี่ยหนูยังไม่มีเงินเขาติดเงินหนูคบกันมานานหรือบางคนบอกว่าเนี่ยมีลูกด้วยกันสร้างบ้านด้วยกันนะครับมีหนี้ด้วยกันต่างๆคือหาเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูไร้ค่ามากขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และท้ายที่สุดก็ไม่ move on ครับก็ยังคงอยู่ตรงนี้สาเหตุอาจเป็นเพราะ เราไม่มีเงินที่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้ทำงานเองเขาหาเลี้ยงเราต่างๆพวกนี้ผมเคยเจอเคสลักษณะนี้นะผู้ชายนี่มีบ้านหกชั้น รวยไหมรวยครับ เมียหลวงให้อยู่ชั้นนี้เมียน้อยให้อยู่ชั้นนี้เวลาจะไปเที่ยวกันพาเมียนี้และเมียนี้ไปด้วยกัน สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าตัวผู้หญิงไม่ยอมสิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าตัวของผู้หญิงรักตัวเองมากพอแล้วไม่คิดที่จะเอาชีวิตนี้ไปฝากไว้กับคนอื่นมันเลยเป็นปัญหา หนึ่งครับจงกลับมาทบทวนตัวเองหนึ่งใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทบทวนตัวเองก่อน เทียบดิข้อดี ข้อเสียเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า ทบทวนตัวเองก่อนอะไรคือสิ่งที่คุณอยากได้จากความสัมพันธ์นี้ อะไรคือสิ่งที่คุณไม่อยากได้จากความสัมพันธ์นี้ ไม่ใช่คิดอย่างเดียวว่าโอ้กลัวไปต่อไม่รอดกลัวเป็นแม่ม่ายกลัวเป็นคนมีลูกติดกลัวเออเขาจะไม่เอาอีกแล้วกลัวจะไม่สามารถกลับมาจูนกันได้อีกแล้วกลัวจะไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ต่างๆแต่ตอนนี้คุณก็อยู่กับเขาในสถานะที่ไม่ต่างจากคนที่เขาก็ไม่ให้คุณค่าของคุณอยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องกลัวครับเพราะตอนนี้คุณก็กลายเป็นคนที่เขาไม่ให้คุณค่าคุณอยู่แล้ว กลับมาทบทวนตัวเองให้ได้ก่อน คนส่วนใหญ่หลับหูหลับตารักหลับหูหลับตาทนหลับหูหลับตาเป็นของตายหลับหูหลับตาที่จะอยู่ให้เขาทรมานจิตใจอยู่แบบนั้น เพียงเพราะกลัวว่าเขาจะไม่เอาแต่ตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะเขาก็ไปมีคนอื่นเขาก็ออกไปนอกบ้านก็ไปมีที่สามเผลอๆดีไม่ดีเดี๋ยวจะพาโรคมาให้คุณอีกครับ สองครับขีดเส้นความสัมพันธ์ครับ ปัญหานี้มักเกิดกับคนลักษณะนี้ครับคนที่ไม่กล้ายื่นคำขาด คนที่ไม่มีศักดิ์ศรีในตัวเองคนที่ไม่เคารพตัวเองคนที่ไม่มีเกียรติยศในตัวเอง ไม่กล้าบอกครับว่าไอ้แบบนี้เนี่ย ฉันรับได้แบบนี้เนี่ยฉันรับไม่ได้เมื่อคุณไม่ขีดเส้นความสัมพันธ์คุณจำไว้ครับคนอื่นมันก็ไม่เกรงใจคุณ คนอื่นมันก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณไม่มีใครมานั่งแคร์ความรู้สึกของคุณตราบใดก็ตามแต่ที่คุณไม่พูดออกไปว่าแบบนี้รับได้หรือแบบนี้รับไม่ได้เมื่อคุณไม่กล้าทุบโต๊ะ ก็ไม่มีใครแคร์คุณครับสมมุติครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าวันนี้ คุณพาญาติญาติของคุณแล้วกันไปตลาดอาศัยรถคุณไปนะ ปรากฏว่า ไอตอนที่ทุกคนจะลงไปจ่ายตลาดกันเนี่ย คุณไม่ได้ ชันชีกติกาให้ชัดเจนว่าฉันมีเวลาให้ทุกคนเนี่ยเพราะฉันเป็นคนขับมันเป็นรถของฉันฉันไม่เสียเวลารถของฉันเนี่ยฉันให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มแต่คุณไม่พูดนี่คุณไม่ได้ขีดเส้นนี่ สมมติญาติของคุณมากันสักหกคนปรากฏว่าทุกคนก็จะเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อน่นดูเลือกอันนั้นเลือกอันนี้ซื้ออันนี้นะครับจับอันนี้จับอันนี้แล้ววางแล้วก็ไปเดินคือทุกคนเดินกันแบบ คือไม่มีการที่จะต้องรีบต้องเร่งต้องร้อนใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรครับ สิ่งนี้มันเกิดจากไม่ใช่ผิดพลาดเพราะคนที่เขาไม่รีบแต่มันผิดพลาดเพราะปากคุณไม่พูด ปากไม่พูดเพราะกลัวเพราะเกรงใจเพราะอะไรก็ตามแต่แต่สิ่งนี้มันเกิดจากการที่คุณไม่รักตัวเอง สิ่งนี้มันเกิดจากการที่คุณไม่วางแผนตั้งแต่แรก ถูกไหมเมื่อคุณไม่ขีดเส้นความสัมพันธ์คนอื่นมันก็ล้ำเส้นคุณได้ตลอดนะครับคือมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณจะยอมรับยอมรับได้ที่ตรงไหน ไอ้ที่รับไม่ได้รับไม่ได้ที่ตรงไหนไม่กล้าพูดครับเมื่อไม่กล้าพูด คนอื่นก็เอาหัวใจของคุณมาเหยียบเล่น ในเคสกรณีของคนที่แฟนไปมีมือที่สามหรือไปกินไปหลับไปนอน นอกบ้านแล้วกลับมาในบ้านครูคมแก้มาเยอะมากนะ แต่ทางออกจะเริ่มต้นจากการที่คุณกล้าทุบโต๊ะแล้วพูดว่าแบบนี้รับได้ แบบนี้ รับไม่ได้ ปัญหามันอยู่ที่วันนี้คุณกล้าหรือไม่กล้า แต่หลายคนก็จะยังคงป๊อตอยู่แบบนี้ครับเพราะกลัวกลัวอะไรครับกลัวเขาไม่รัก กลัวเขาไม่เอาคุณต้องมองโลกความเป็นจริงครับ สามครับ เขาเนี่ยขาดคุณไม่ได้ครับ ดูดีๆนะครับ วิธีการใช้เทคนิค ขีดเส้นก่อนว่าอันเนี้ยรับได้ อันเนี้ยรับไม่ได้ครับ หลังจากนั้น หลังจากทุบโต๊ะ เล่นบทโหดใช่ไหมกลับมาทำดี คือมันจะสวิงเทคนิคครับ ให้คุณทำอะไรครับให้ของขวัญครับอันนี้เทคนิคจะอยู่ในคอร์สสั่งรักนะครับของขวัญอะไรที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ถ้าขาดคุณไป บวกกับการเขียนการ์ดครับเพื่อทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความ trusting ครับหรือเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจคุณเกิดความ ผูกพันกับคุณมากขึ้นสองครับทำให้เขา ลงทุนกับเราครับทีละเยอะๆหรือถ้าหลายคนเยอะๆไม่ได้ทีละเล็กทีละน้อยก็ได้ครับให้ลงทุนครับอาจจะเป็นอะไรครับอาจจะเป็นทอง หนึ่งสลึงนี่ถ้าคุณทำผิดตอนนั้นเนี่ยคุณออกไปนอนนอกบ้านคุณไปมีมือที่สามนะนะคุณไถ่โทษมาเลยนะเอามาสักหนึ่งสลึงครึ่งสลึงหนึ่งบาท อะไรก็ตามแต่หรือนะครับขอให้พาไปเที่ยว หรือพาไปทานอาหารอะไรก็ตามแต่แล้วตอกย้ำครับว่าเขาได้เสียอะไรให้เราบ้างครับจำไว้นะครับมนุษย์จะผูกพันอะไรก็ตามแต่ที่ตัวเองได้ลงทุนไปจำนวนเยอะๆเพราะเขารู้สึกว่าได้ลงทุนกับคุณมาจำนวนเยอะๆเนี่ย คนมันจะผูกพัน แต่คนมันไม่ผูกพันคุณเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเป็นฝ่ายลงทุนอยู่คนเดียว โทรอยู่คนเดียวเลี้ยงอยู่คนเดียวค่าน้ำมันต่างๆให้เขาอยู่คนเดียวค่าเช่าที่พักต่างๆออกอยู่คนเดียวค่าน้ำค่าไฟจัดการอยู่คนเดียวโชว์เป็นคนเก่งอยู่คนเดียวคนไม่มันไม่ผูกพัน แต่คนจะผูกพันอะไรก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายลงทุน ในระยะนี้ อย่าเพิ่งทะเลาะถ้าขีดเส้นตรงนี้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นให้สวิง กลับมาทำดีก่อนครับ ทำไปถึงระยะไหนครับทำไปถึงระยะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีการถามเรามาบ้างกินข้าวยังตื่นยังไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงคุณสังเกตแล้วว่าเอ้ยเขามีอาการไล่ตามเราอยู่บ้างสี่ครับ เมื่อคุณเห็นว่าเขายังไม่เลิกใช่ไหมพฤติกรรมนั้นนะ คุณออกจากความสัมพันธ์เลยมีบางเคสนะครับครูคมแนะนำให้เก็บผ้าออกมาเลย ไม่ต้องโทรบอกไม่ต้องรายงานไม่ต้องบอกอะไรทั้งสิ้นแม้อาจารย์ขาเขายังไม่รู้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเงียบไว้ก่อนครับออกมาเลยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีสัญญาณใดๆเมื่อวานเนี่ยยังให้ของขวัญยังคุยดีกันอยู่เลยวันนี้ออกเลยครับมันทำให้สมองของอีกฝ่ายเกิดอาการช็อกครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณให้ของขวัญให้การ์ดคุณพูดดีๆต่างๆเนี่ยมันกระตุ้นสารโดปามีนครับและสารออกซิโตซินครับโดปามีนคืออะไรครับคือการทำให้คนรู้สึกว่าตื่นเต้น พอใจกับชีวิตออกซิโตซินคืออะไรครับคือการทำให้คนผูกพันครับรู้สึกว่ามี safe zone ในชีวิต พออยู่ๆคุณกระโดดออกจากความสัมพันธ์มันทำให้สมองของอีกฝ่ายเกิดความคิดว่ามันรู้สึกเดียวดายและจะเกิดความรู้สึกไม่พออกไม่พอใจกับชีวิตในปัจจุบันอันเกิดจากการไม่มีคุณ และนี่เป็นเหตุผลที่คนรู้สึกว่าอกหักแล้วอยากจะทำร้ายตัวเองเพราะอะไรครับเขารู้สึกว่าไม่พอใจกับชีวิตที่มีอยู่เมื่อเขาไม่พอใจเขาจะต้องพยายามอะไรครับ ง้อคุณครับติดต่อครับในระยะนี้เนี่ย เมื่อคนรู้สึกว่าไม่พออกไม่พอใจในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันขาดสมดุลสมองของเขากับกระเพาะของเขา จะเกิดความเครียด ซึ่งสิ่งนี้มักจะเกิดจากการที่คนอกหักคุณจะสังเกตไหมครับว่าคุณทานอาหารไม่ค่อยอร่อยทานอาหารไม่ค่อยได้เพราะอะไรครับถ้าสมองเครียด กระเพาะอาหารก็จะเครียด สองอย่างนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่ครับพอเครียดมากขึ้นมันต้องการความพออกพอใจในชีวิตเลยไล่ตามคุณและเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันขาด safe zone เมื่อขาด safe zone มันจะรู้สึกว่า มีความเครียดครับตลอดเวลา เกิดความฟุ้งซ่านครับ และต้องการคุณกลับมาในชีวิต เมื่อเขาพยายามติดต่อคุณมาหน้าที่คุณไม่ใช่อยู่ๆกลับไป แต่เป็นการเริ่ม set zero game ทั้งหมดว่า ถ้ากลับไปให้เขาย้อนกลับไปที่ข้อสองครับเส้นความสัมพันธ์ที่ฉันขีด ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอันนี้คือสิ่งที่ฉันรับได้และรับไม่ได้ถ้าฉันกลับไปอันนี้คุณว่ายังไง เห็นไหมครับคุณสามารถพลิกสถานะกลับมาเป็นผู้ชนะได้ครับ การแก้ปัญหามันต้องเป็น step ขั้นตอนคุณถึงจำเป็นที่จะต้องมีไลน์ส่วนตัวของครูคมในการปรึกษาครับ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในนี้กลัวว่าเขาจะไม่รักนะครับ ยอมเขาทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเพื่อเขายังคงรอคอยเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครเสียสละเวลาชีวิตหันมาดูแลความรู้สึกของคุณหรอกครับเมื่อคุณเริ่มต้นจากการทำตัวเป็นของตาย เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ